ตอนนี้ผมดูเวลาเป็นนาทีเลยนะ
น้องของเรา
ยังไงนะฮะ
ครับผม
4 ทุ่ม
ครับสำหรับ
แฟนพันธุ์แท้
ความเป็นแท้พี่แฟนพันธ์แท้ของน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมครับ
FC นะครับของ น้องนะครับต้นข้าวนะครับก็
ไม่ถอย
ไม่ถอย
ให้กำลังใจน้อย
ขยับเข้ามาได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ให้กำลังใจน้อย
เรียนเชิญ
ครับผม
ตลอด
นะครับเรียนเชิญเข้ามาใกล้ๆนะครับวันนี้
ไม่มีใครสู้น้องต้นข้าวได้
นะครับก็ จะเต็มอิ่มครับเพราะว่าช่วงเวลาที่เหลือนี้เป็นของศิลปินที่ท่านรอคอย
ดูก็รู้แล้วนี่ครับเห็นไหมครับนี่ แฟนเพลงไม่หนี
ยาวๆเลยนะครับ
รอคอยน้องต้นข้าวอย่างเดียว โอเคครับ
ครับผม
ไม่มีใครถอยไม่มีใครถอยถ้าน้องต้นข้าวขึ้นก่อนนี่จบลิเกเลิก เรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง
ใกล้ตากล้องอะไร ตากล้องมันจะมีการหมุนอีก
ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกๆกำลังใจนะครับที่มีกับศิลปินในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นไรอัน
มันจะมีการสวิงด้วย ไม่ผมต้องมีองศาเนี่ย
ดูดิเนี่ยถ่ายไว้เนี่ยดูคนนี่เนี่ย
ตาบดินหรือว่าต้นข้าวสุปรียา นะครับ วันนี้แสดงให้เห็นถึงพลัง
เนี่ย
ของคนรักบทเพลงลูกทุ่ง
ฮะ อ๋อขอบคุณครับ
นะครับ มารวมตัวกัน
ขอบคุณครับ
ถูกป่ะผมพูดถูกป่ะถ้าน้องต้นข้าวขึ้นก่อนนี่จบเลย
ทำให้ วัดท่ากระบือแห่งนี้สถานที่คับแคบ
ได้
ไปถนัดตาเลยทีเดียวนี่คือกำลังใจที่สำคัญจะทำให้ศิลปินที่ท่านรัก
ได้ อย่าโวยย่นอย่าโวยย่น
ยังคงอยู่ในเส้นทางของดนตรี ยาวนานแค่ไหนนั้นอยู่ที่
ก็มีบ้างครับมี
ไม่มี
ทุกท่าน
อุปสรรค
ที่ยืน
อย่างที่ผม
บ้าง
ครับน้องต้นข้าว
บอกไว้ นะครับแล้วก็
ไม่มีที่ยืนเบียดกันอย่าง
ทำให้ลูกทุ่งไทย
โอเคต้องอย่างนั้น
เดียว
ยังมี
ประวัติศาสตร์ครับประวัติศาสตร์
คนสืบทอดที่มีคุณภาพลูกทุ่ง
นี่แหละ
ไม่เลือนหายอย่างแน่นอนครับผม
นี่แหละก็วัดกันตรงนี้ว่า FC ใครเยอะฝ่านี่
นะ
ครับผม
เที่ยงคืนแน่นอนอะเที่ยงคืนแน่
แหละครับ แน่นอนฝ่าน้องต้นข้าวแน่นอนฝ่าครับ
ยังไงก็เที่ยงคืนเพราะว่ามันจะ5 ทุ่มแล้ว
พ่อแม่ไม่มีถอยรอน้องอย่างเดียวจริงไหมครับรอน้องเปล่า
ทุ่มเลยไอ้เที่ยงคืน ไม่มีแล้วผมบอกเลยไม่มีโอกาสสมุทรสาครไม่ได้ถ่ายรูปแล้ว นะครับ ไม่ได้ถ่ายรูปแล้วนะสมุทรสาครเจอกันคราวหน้าเด้ออย่าโกรธกันนะพ่อแม่มันดึกครับสงสารน้อง
ยิ่งกว่าอะไรอันอีกจริงพูดตรงๆเนี่ยดูอ่ะผมไม่ได้
ท่านผู้ชมที่เคารพ ข้าว นั้นมีค่า
กว่าจะมา
แต่สิ่งที่ทำให้รวงข้าวสวยงามอร่ามตา นั่นก็คือต้น หนูน้อยคนนี้ เธอผ่านการเป็นต้นกล้าอันบอบบางมาอย่างอดทน จนได้เป็นต้นข้าวที่งามสง่า และพร้อมที่จะออกมายืนอยู่หน้าเวที นี่คือเพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่ง นี่คือดาวรุ่งจากเมืองกาญจนบุรี ที่ท่านให้ความรัก และความเมตตา เสียงปรบมือดังต้อนรับ ต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุน
ถอยครับถอยถอยถอย น้องไปซ้ายเลยไปซ้ายไปซ้าย ซ้ายครับ ไปซ้ายน้องจะไปซ้ายซ้าย อย่าบังกล้องครับ
เฝ้าแต่เธอ สวมดวงใจประเทศรักชาติ ขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นนา จึงว่าดง เพชร
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
พงทรงสู้
บังกล้องครับ
ดันด้น
อย่าบังกล้องครับ
ผิวพรรณมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้ง แสน งาม ทำแต่ครั้งเท่าไร พระบารมี เป็นที่ลือขานนามไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งองค์จักรี สิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัย ชาวไทยเห็นหู ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้แต่คิดยามยีด้วยนาที ขอพลีชีพแทน สวัสดีจ้า นำเพลงเพราะๆมาฝากนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่จ๋า โลกอยู่ได้ในหา เสียงเพลงไปบนโลกโลก จงแทรกซ้อนสู่ทุกห้องทุกดอก สิ่งคอนทั่ว เรา สู่ฟ้า ไทย เทวใจ ใจ ช่วยบรรเทา ให้ทุกข์บางเรา เสียงเพลงนี้ จากคนยาก
ขอบคุณจากซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ครับ เปเปอร์ใจยิ้ม